วันนี้ง่ายๆ แดดน่าจะร้อน แดดน่าจะร้อนมากเลย แป๊บนึงนะทุกคน น่าจะร้อนร้อนอะ ขนาดนี้ กี่องศาไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ เราใช้ของอันนี้นะคะ ยี่ห้อนี้แหละ วันนี้อากาศน่าจะร้อนนะทุกคน ครีมรองพื้นหน่อย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่ใช้ดีจริง ลากเย็นๆนะ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ว่าเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่ หน้าขาวจริงค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคน เราไม่รู้หรอก ตอนเนี้ย กี่องศา อูทานี่เหมือนไม่ต้องทาแป้งเลยอะ ทาแป้งฝุ่นสักนิดนึง แป๊บนึง ร้อน ดึงกางเกง ใส่กางเกงขายาว ทาแป้งฝุ่นแป๊บนึง อยากรู้ไหมทุกคนว่าตอนนี้กี่องศา เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ ใครที่ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะทุกคน เราจะพัฒ วอกปะไม่น่าวอกหรอก เดี๋ยวก็รู้ โอ้ยไม่วอกทุกคน เดี๋ยวก็รู้ เขียนคิ้วกันค่ะ อัดยาวๆเลยทุกคน เราก็ไม่รู้จะเอา ชื่อช่องว่าอะไร เอ้ย ชื่อเนี้ย ชื่อคลิปว่าอะไรดี เขียนคิ้วยี่ห้อเนี้ย กำลังดังอยู่ใน TikTok มากเลยนะ ไปต่ออีกข้าง เฮ้ย แก้มมันสวยจัง ปกติเขียนอีกข้างหนึ่ง รู้จักคำว่าอื้อหือไหม นั่นแหละ อีกข้างก็จะเป็นประมาณนั้น แบบอื้อหืออะ นี่ ส้มอิดค่ะ รับรู้ง่ายๆค่ะ มันไม่เห็นหรอก ต้องโดนแดดถึงจะเห็น ลิปสีนี้ค่ะ สีน้ำตาล นูดนูด อุ๊ยสวยแก สวยนะ สวยนะแกเขาไม่สวย โอ้โหผมนี่ แป๊บนึงนะ
แนะนำนะทุกคน ถ้าใครใช้ครีมทาผิวนะ แนะนำ
ให้ทาหลังอาบน้ำ เพราะว่า หลังอาบน้ำอ่ะ มันเปิดรูขุมขน
กางเกงขายาวเราก็ต้องทาขาด้วย ลงน้ำจูก่อนแล้วค่ะลงเซริเซ่ค่ะ เพราะว่ามันมี SPF 50 PA บวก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 3บวกนะไม่ได้บวก2บวกนะคะ3บวกเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องหนูด้วยนะคะ ได้ยินบ้างไม่รู้นะแต่พูดไปก่อนวันนี้มีโรงเรียนมีกิจกรรมไหว้ครูรอครูส่งคลิปวิดีโอให้อยู่ เดี๋ยวลงให้ดูนะคะ
เราไปกินอาหารผิวกันค่ะ อันนี้รสส้มเป็นวิตามินซีค่ะ ไม่ได้จ้างนะคะ อันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่ เอ๊ะ รสอะไรไม่รู้ดูกันเอาเอง นั่นแหละ แต่เหมือนหน้าลอยเลย ไม่ลอยเสร็จแล้วก็ ขยำเช็ดเช็ดเช็ด เราก็ต้องดูแลผิวนะคะ เพราะว่าแบบนี้ หวีผมกันต่อโอ้โห เดี๋ยวให้ดูแดดข้างนอก แรงมากแดดอะ ไม่อยากออกจากบ้านเลย แต่ก็ต้องออกนะคะ โอเค เอาจริงไหมถ้าเราใช้หวีแบบหวีธรรมดาที่เป็นแบนๆอะ เจ็บหนังหัวมากเลย เราเลยต้องมาใช้หวีแบบนี้ทุกอย่าง20ไม่ใช่หรอกก็ต้องเข้าใจเนาะคุณแม่เนาะผมร่วงเยอะ ร่วงจนจะล้านอยู่แล้ว จะเยอะไปไหนไม่รู้ผม อยู่เนี่ย ในกล้องไม่เห็นหรอกว่าเราแต่งสีตาเป็นโทนสีอะไรกันในกระจกคือสวยมากตัวเองสวยมากเห็นนะลูกของขนละ เราเวลาไปรับลูกสาวกันค่ะ คุณลูกเราหลับค่ะคุณลูกคนเล็กดูแต่งตัวสวยมากเลย ดูท่านอนเขา หมอนก็มีนะไม่นอน นอนกับพื้นไปค่ะ เอาลูกเอา ดูทุกคนตื่นมาก็มานอนทับตัวแม่เลย ไม่ให้รักยังไงไหว ใช่ไหมคะ ไม่ให้รักยังไงไหว ไม่ให้รักก็ยังไงเดี๋ยวหัวโขกพื้น <laughs> นะ ไม่ให้รักยังไงไหว กล้องมันมืดโอ๊ยไฟมันไม่ได้เปิดมันเลยมืดโอ๊ย ทับแม่เจ็บ ดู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  ดูเด็กมันทำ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 ใครอยู่ในโทรศัพท์แม่ทำไมมืดจังใครในโทรศัพท์แม่
ฉันใช้ลูกเปิดไฟอ่ะข้าวหอมเปิดไฟดิ เออลืมตัว จ๋า แล้วแม่มันก็นอนอยู่นี่ แล้วใช้ลูก ไปเปิดไฟอ่ะลูกไปแล้ว
แต่งตัวสวยจังเลยค่ะ หอมมาแม่ซีหอมแต่งตัวสวยจังเลยโอ้ดูยืนดูท่าเขายืนโอ้โหโอ้โห ส่วนแม่มันนะนอนค่ะ ทำจ้าโอ้ยดึงเสื้อ ปิดพัดลมเลยจ้าโอเคเก่งมาก ส่วนแม่นะนอนรอไปรับพี่จี๊บ รอเวลาอีก20 นาทีไปรับลูกสาวมันค่ะ จะนอนไม่ได้นะ
พอลูกปิดพัดลมเราร้อน หอมเปิดพัดลมเดี๋ยวนี้ น้อง
เสียงดึงขี้เลยเมื่อกี้ ดูที่นางจะเปิดพัดลมให้เมื่อไหร่ วันนี้เขียนคิ้วสวยจัง ชมอยู่นั่น วันนี้ขอคลิปยาวๆเลยนะคะ
อร่อยดีใจยังไงเร็วๆน้องอร่อยดีใจยังไงเร็วๆดีใจก่อนอร่อยดีใจไง เร็ว ดีใจก่อนเร็วๆอร่อยดีใจก่อนเร็วๆดีใจดีใจโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีใจโอ้โหโอ้โหอ่ะนั่งลงนั่ง
ถ่ายไม่ทันกินเมื่อกี้อย่างรวดเร็ววับเลยอ่ะ เต้นหนึ่ง step เร็วๆตึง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 ไปไหนเล่า มาเร็วเต้นหนึ่ง step เร็วตึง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 
ตึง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 
โตเร็วนะทำสูงเยอะนะ
สูงขึ้นเยอะเลย
เนี่ย
สูงขึ้นเยอะเลยค่ะ อุ้ยเห็นนม ไปมัมมัมค่ะ
โอ้เพิ่มตลาดครับ
ไปมัมมัมเร็วๆ มัม ดูผมสิ โอ้โห ดูดิ ใช่ ยังเด็กไป <laughs> ยังเล็กเกิน ดูแดด แดดคือร้อนจัด ใช่ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ โอ้ ดูเล่นกับเพื่อน โอ้โห ดูเล่นกับเพื่อน วันนี้วันครู ครูให้ลูกอม สุด ขึ้นไปบนเวทีแล้ว แม่เห็นแล้วค่ะ อันไหนคะ อ๋อ อันนั้นเหรอ อ๋อ สวยสวยสวย โอเค หรอ ใครเป็นคนถือพานน่ะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ยังไม่เห็นมีรูปเลย รอรูป เอ้ย เอาไปติดที่นู่น เอาไปติดที่นู่น อ๋อ ครูให้มาเหรอ นางบอกครูให้มา น่ารักจัง อะไรก็ไม่รู้ นักเรียนกลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำทำกับข้าว เอ้ย ไม่ทำกับข้าว ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย